คือมีทาง รองแม่ทัพภาคที่สองพลตรีนัทศรีอินทร์เนาะเข้าไปหาก็เลยว่าเดี๋ยวกูจัดการให้ <laughs>
ยี่สิบแปด กันยาก็คือเปิดระดมทุนที่สมุทรปราการนะคะ
หลวงตาบอกว่ารับบริจาคเงินสนับสนุนเพื่อช่วยสร้างถนน
เตรียมที่จะมอบเงิน สิบห้า ล้านบาทสร้างถนนชายแดนช่องอานม้าที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งท่านก็บอกว่านี่ก็คือกิจของสงฆ์เหมือนกัน
อ่ามีเงินไม่มีใจก็ทำไม่ได้ มีใจไม่มีเงินก็ทำไม่ได้เนาะแต่หลวงตามีใจไม่มีเงินกูก็หาให้มันมีได้ เพราะกูอยากทำถึงกูจะเป็นหนี้ก็ตามขอให้ได้ทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเพื่อคนอ่าวันนี้พวกเราได้มาหลอมรวมใจกันนี่เป็นการ ส่งกำลังใจแบบหนึ่ง ยิ่งใหญ่มากวันนี้ครบร้อยแปดปีธงไตรรงค์ของพวกเราเนาะ แล้วก็ร่วมสร้าง สร้างถนนกับหลวงตาอ่ามีคนหลายคนว่าเงินสิบห้าล้านเนี้ยจะหาได้ไหมเนาะที่จริงไม่ใช่เรื่องเงินหรอกนะเรื่องเงินไม่ใช่เรื่องใหญ่หลวงตาพูดอยู่ตลอดเรื่องใหญ่คือไม่มีเงินเนาะ ถนนเสร็จแน่นอน นะหลวงตาไม่ได้มีความกังวลตั้งแต่แรก
ก็ วันนี้ผม เป็นตัวแทนของท่านแม่ทัพภาคที่สองนะครับท่านพลโทวีรยุทธ์ รักศิลป์นะครับมา รับเงินสนับสนุน จากหลวงตาแล้วก็ ประชาชนชาวไทยนะครับที่ สนับสนุนกิจการทางทหาร ของกองทัพภาคที่สองเรานะครับก็ เจตนาที่ ผมมากราบหลวงตาก่อนหน้านี้ก็คือว่า หลวงตา ท่านไปเยี่ยมทหารที่แนวชายแดนหลายหลายรอบ นะแล้วก็ไปเลี้ยง หมูกระทะ นะครับ ก็เห็นถึงความลำบากของ กำลังพลทหารเราที่ปฏิบัติงานอยู่ที่แนวชายแดนโดยเฉพาะเรื่องเส้นทางนะครับหน้าฝน กำลังพลเราไปวางกำลังตามแนวชายแดนไม่มีเส้นทางเข้าไป นะ แม้บางเส้นทางทางกองทัพบกเราจะตัดเส้นทางเข้าไปใหม่ แต่ว่าเป็นฤดูฝน มันเละนะก็เลย หลวงพ่อเลยมีดำริว่าจะ ระดมทุนช่วยทหารเรา หลวงพ่อหลวงตาเนี่ยคิดเองว่าประมาณสิบห้าล้านเพราะดูตามปริมาณของเส้นทางที่มีนะครับ ว่าประมาณสิบห้าล้านหลวงตาก็ไประดม คนไทยเรามาช่วยกันนะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณ หลวงตา ที่เมตตาให้กับ ลูกศิษย์และก็เมตตาให้กับทหาร หลวงตา พูดอยู่เสมอว่า ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับชาติ <coughs> ต้องอยู่ได้ศาสนาถึงจะอยู่ได้ ประชาชนถึงจะอยู่ได้ นะครับเพราะนั้น ประเด็นเรื่องการดูแลรักษาชาติเนี่ยเป็นประเด็นแรกหลวงตาก็ บอกว่า เป็นหน้าที่อย่างหนึ่งของสงฆ์ที่จะช่วยดูแลรักษาชาติเพื่อที่จะศาสนาสถาบันอื่นถึงจะอยู่ได้นะครับ เงินที่หลวงตากับ <coughs> พี่น้องประชาชนคนไทย สนับสนุนมาคราวนี้สิบห้าล้านบาทนะครับ ทางกองทัพก็จะ นำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ที่ตามเจตนาของหลวงตากับพี่น้องประชาชนที่มอบมาให้ เส้นทางที่เราจะไปทำ <coughs> ก็จะเป็นเส้นทางที่ เดิมมันเป็น เส้นลูกรังที่กำลังทำนะครับก็จะไปทำเป็นเส้นคอนกรีต นะครับหนึ่งเส้นเต็มเลยแล้วก็ อีกสี่เส้นเนี่ยจะเป็นการไปทำคอนกรีตเป็นห่วงๆแล้วก็ โดยเฉพาะช่วงที่เป็น ทางลาดชันนะครับถ้าเราไม่ทำเป็นคอนกรีตเนี่ยฝนมาก็จะชะ ถนนขาดเหมือนเดิมเราก็จะไปทำเป็นคอนกรีตเป็นห่วงๆในสี่เส้นที่เหลือแล้วก็ เดิมเป็นฝังท่อ น้ำมัน น้ำป่าไหลหลากท่อเอาไม่อยู่เราก็จะทำเป็นบล็อกคอนเวิร์ตซึ่งเราประมาณมาแล้วอยู่ที่ หลวงตาคิดนี่แหละประมาณสิบห้าล้านสิบห้าล้านบาทนิดหน่อยแต่ เจ้าของ เครื่องมือคือท่านกังฟูเนี่ยบอกไม่เป็นไรเอาทุ่นๆนี่แหละไอ้ส่วนนิดหน่อยเนี่ยเดี๋ยวออกเองก็จะประมาณสิบห้าล้าน นะครับก็จะมีทั้งอันนี้คือที่ช่องบกนะครับแต่จริงๆแล้ว หัวหน้ากังฟูสสสมศักดิ์ไปช่วยที่ช่องอันม้า ทำมาให้เส้นหนึ่งเลยโดย โดยยังไม่ได้คิดเงินอะไรเลยแล้วก็ ผมก็กำลังระดม พี่น้องคนไทยจะไปช่วยที่ช่องอันม้ามีมีแล้วครับมี มีคนไทยจะมาช่วยที่ช่องอันม้าอีกพื้นที่หนึ่ง ซึ่งท่านหัวหน้ากังฟูก็รู้ดีนะครับ ก็ <coughs> เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ ได้รับจากหลวงตากับพี่น้องคนไทยจะนำไปใช้ตามเจตนาของหลวงหลวงตากับพี่น้องคนไทยที่ช่วยมาทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับจะรับเงินไปวันนี้ก็จะไปนำเข้าบัญชีซึ่งก็เป็นบัญชี เฉพาะ ของวัด ของสำนักที่นี่นะครับในการที่จะ ไปใช้ในการปรับปรุงเส้นทางที่ช่องบกนะครับแล้วก็ การดำเนินการก็จะอัปเดตให้หลวงตาให้พี่น้องคนไทยได้รับทราบได้เกิดความภาคภูมิใจใน ความ เสียสละในการดูแลรักษาชาติของเราทุกคนได้มีส่วนร่วม ทั้งพี่น้องประชาชนกับทหารเรานะครับขอบพระคุณครับ
ส
อย่างไรก็ตามยอดระดมทุนครบถ้วนได้ภายในเวลาไม่ถึงสองวันค่ะนั่นก็เพราะว่าผู้มีจิตศรัทธาจากทั่วประเทศนะคะต่างพร้อมใจกันมาร่วมบริจาคในการสร้างถนนตรงนี้กันมากมายค่ะ
หลวงตาเนี่ยบอกแบบนี้หลวงตาบอกว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นส่วนที่ต้องอยู่ด้วยกันชาติต้องอยู่ได้ศาสนาจึงอยู่ได้ประชาชนถึงจะอยู่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยความมุ่งมั่นของหลวงตาก็คือในส่วนที่หลวงตารับบริจาคหลวงตาสิ้นคิด
เป็นตัวแทนของประชาชนชาวไทย เนาะอ่าเป็นตัวแทนของคนคนหลายๆคน อ่ามันอาจจะไม่มาก แต่พวกเรามีน้ำใจ ต่อทหารอยู่หน้าแนว อ่า มันอาจเป็นการแสดงเป็นสัญลักษณ์ที่พวกเราเป็นคนเป็นห่วงใย พวกอ่าที่อยู่หน้าแนวตลอดเนาะอ่าพวกเราก็ดูอยู่กำลังใจส่วนนี้เนาะพวกเราจะ มอบให้ ทหารที่รักษา อธิปไตยรักษา ประเทศชาติเนาะ